โอ้ยอยู่ใกล้ๆต้องหยิบก่อนอย่าใจเย็น เคยช้ำเลือดช้ำหนองไหมโอ้ยแม่ง ตีเอาตีติดติดติดต่อยตีก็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 ต่อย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 ตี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 แย่งขวาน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 แล้วเอาแขนหักแขนหักหยิบขวานไม่ได้หยิบหยิบหนีบเอาเข่าเอาศอกหนีบอันนั้นอะไรเอาโอ้เตะเตะขาเตะกูแขนหักแขนหัก แขนขวาหักแขนซ้ายถลอกเฮ้ยตบตบเอาดิซ้ายดาราซ้ายดาราซ้ายดาราต่อยต่อยเอาแขนกลับมาแล้วแขนกลับมาแขนกลับมาซัดต่อซัดกันนัวซัดกันนัวโอ้ยเหนื่อยโอ้ยเหนื่อยใจเย็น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  เฮ้ยมีดมีดมีดมึง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ตีกันมันเละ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีก่อนดีก่อนใจเย็นใจเย็น ดีก่อนสู้สู้ลูกสู้สู้กันได้กันได้กันได้ลุกขึ้นลุกขึ้น เอาไม่ใช่ไม่มีมีดไม่มีมีดไม่ต้องรัวไม่ต้องรัวกอดกอดไว้กอดไว้กอดไว้ต่อยต่อยขวาขวาสะบัดโอ้ยอย่าอุ้มอย่าอุ้มมึงเห็นกูเป็นเด็กก็ปล่อยปล่อยฉันปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะ ดิ้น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 วิชาดิ้นวิชาดิ้นดิ้นจะหลุดดิ้นจะหลุดเตะ ต่อยเตะต่อยเตะต่อยต่อยเตะต่อยต่อยเตะต่อยตีต่อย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 เตะต่อยใครต่อยใครเตะตัวต่อยตัวเตะใครต่อยโอ้ยตีหัวไหล่ขวาโอ้ยหัวไหล่ขวาซ้ำโอ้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 ยหลบเฮ้ยต่อยต่อยสู้ต่อสู้ต่อสู้ต่อ ต่อยสู้ต่อ ปล่อย นี่เอาอาวุธหลุดมือเอาดิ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 สัตว์กันดิสัตว์กันดินัวสัตว์กันนัวเอาเซ มึงเซแล้วมึงเซแล้ว ต่อยต่อยหน้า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 มึงต่อยไม่ถึงต่อยไม่ถึงต่อยไม่ถึงแล้วไงแล้วไง นาบินเหรอนาบินเหรอนาบินเหรอเตะไปไหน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 จับจับเด้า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 ตูดเด้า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 ตูดเซ็ตยอเซ็ตยอบิดบิดอย่าอย่าอย่าเอาค้อนมาเอาค้อนเอาค้อนมาใช้ค้อนใช้ค้อนต่อยล่วงใช้ค้อนต่อยล่วงมาใช้ค้อนจับจับเด้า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 จับจับจับต่อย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 เตะเอาดิเอาดิเอาดิดูดูสะบัดสะบอมสะบัดสะบอม เว้ยกูตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โห เอาดิโอ้โหดูสภาพโอ้โห โอ้ยกลัว กูเป็นกูก็กลัวกลัวตัวเองกลัวตัวเอง